ก็ตอนนี้เนี่ยประตูระบายน้ำเปิดอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร ขยะบางส่วนเนี่ยเล็ดลอดออกไปด้านหลังประตูนะฮะในเขตสายไหมเห็นไหมครับ ผักตบชวาก็มีแต่ว่าบางส่วนเนี่ยเขาเก็บไปละหนักๆเนี่ยก็มากองกันอยู่ที่หน้าประตูระบายน้ำหนาแน่นครับนี่แน่นอนฮะว่าเป็นอุปสรรคในการระบายน้ำที่จะทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเราประสานไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้เร่งเข้ามาจัดการเพราะว่าชาวบ้านนั้นร้องเรียนเข้ามาเยอะจริงๆครับ
โอ้โหเต็มคลองเลยถ้ามันตกมา อีกอีกเรื่อยๆเนี่ยไม่แน่ใจเพราะนี่มันเป็นเศษเศษสามส่วนสี่แล้วล่ะสามส่วนของคลองเราแล้วเนี่ย เหลืออีกนิดเดียวเองถ้ามันตกมาไม่หยุดเนี่ยอีกสัก มันก็ไม่แน่
ชาวบ้านในเขตสายไหมทนเห็นขยะจำนวนมากในคลองสองไม่ได้เพราะเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าและช่วงนี้ก็มีฝนตกแทบทุกวันจนระดับน้ำในคลองเพิ่มมากขึ้นเป็นอุปสรรคในการระบายน้ำที่บริเวณประตูระบายน้ำคลองสองสายใต้น้ำส่วนนี้รับมาจากปทุมธานีตั้งแต่คลองระพีพัฒน์สู่คลองสองคลองหกวาสายล่างทีมข่าวจึงประสานไปที่รองประธานสภาเขตสายไหมและสขให้เข้ามาตรวจสอบและยืนยันว่าจะประสานไปที่ปทุมธานีเพื่อให้ดำเนินการร่วมกันเช่นเดียวกับผักตบชวาในคลองหกวาสายล่างที่ตอนนี้มีหนาแน่นจนมองไม่เห็นน้ำวัชพืชเหล่านี้กำลังเติบโตจนแน่นลำคลองและขยายออกไปตั้งแต่อยุธยาปทุมธานีและกทมฝั่งตะวันออก
แต่ปัญหาผักตบชวาเนี่ยเราก็ได้ประสานกับทางฝั่งปทุมเขาอยู่นะคะที่ว่าจะต้องช่วยกันเพราะว่ามันคนละเขตกันค่ะ
ทางเขตสายไหมนะครับ ท่านผอ.ก็ได้ทำหนังสือถึงเขตสายไหมแล้วให้เข้าไปเพราะตอนนี้ก็เริ่มมาถึง วัดโพธิ์ศพแล้วนะ จะทางนู้นเขาก็มาเก็บอยู่แต่ถึงวัดโพธิ์ศพเก็บผักตบนะครับส่วนเราเดี๋ยวเราดูตรงนี้เนี่ยผมก็จะให้เจ้าหน้าที่เขตสายไหมนะครับมาเก็บขยะตรงนี้ไป
ส่วนระดับน้ำขณะนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงมากนักระดับน้ำห่างกันอยู่ที่เจ็ดสิบเซนติเมตรเหนือประตูหนึ่งเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตรส่วนท้ายประตูเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรและประตูระบายน้ำก็เปิดอยู่ที่ยี่สิบเซนติเมตรระบายไปเรื่อยๆน้ำส่วนนี้จะไหลต่อไปยังคลองลาดพร้าวและมีอุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำไปยังสถานีสูบน้ำพระโขนงลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา กำแพงป้องกันน้ำท่วมเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมนวนครเป็นจุดแรกที่มีการสร้างแล้วเสร็จด้วยความสูง ห้าเมตรห้าสิบเซนติเมตรทั้งเหนือพื้นดินแล้วก็ปักลงไปในน้ำนะครับมีการทดสอบแล้วและมั่นใจว่าถ้าเกิดน้ำมามากเหมือนปี ห้าสี่ ก็จะสามารถรับมือไหวเช่นเดียวกับนิคมอื่นๆนะครับยกเว้นนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับจึงมีการเตรียมความพร้อมด้วยการนำกำแพงป้องกันน้ำท่วมแบบเคลื่อนที่มารองรับเอาไว้เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นครับ กำแพงป้องกันน้ำท่วมนวนครสามารถรับแรงปะทะจากแรงดันน้ำได้มากถึงสามตันโดยไม่เสียหายใช้แผ่นคอนกรีตโทเกตชิปพายภายในเป็นเหล็กเส้นผสมคอนกรีตอีกสิบเส้นส่วนรอยต่อยังมีแผ่นยางซิลิโคนสภาพทนกรดด่างทำให้ผู้บริหารนวนครมีความมั่นใจ และสามารถเรียกความเชื่อมั่นจากนักลงทุนต่างชาติได้ เพราะจากเหตุการณ์น้ำท่วมปี ห้าสี่ ยังมีโรงงานดำเนินกิจการอยู่ สองร้อยสิบห้า โรงงาน ขยายเพิ่ม เจ็ด โรงงาน และมีโรงงานเกิดขึ้นใหม่อีก สี่ โรงงาน เช่นเดียวกับอีก ห้า นิคมที่กำแพงเสร็จแล้ว ยกเว้นนิคมสหรัตนนครคืบหน้าเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้ว่าการนิคมสั่งการขนย้ายกำแพงกั้นน้ำเคลื่อนที่ยาว ยี่สิบ กิโลเมตร มาเตรียมการป้องกันเอาไว้ และติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด สิทธิกรประกำนนท์ถ่ายภาพ ทีมข่าว Komchadluek tv รายงาน
เห็นขยะตรงประตูระบายน้ำแล้วตกใจนะฮะ
เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อก
อ่า
เศษโฟมไม้
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมารวมอยู่ตรงนั้นหมดเลย
ทีวีด้วยฮะใช่ไหมทีวียังมีอยู่เลยโอ้โห
<laughs> เยอะมากนะครับทำให้น้ำน้ำที่มันไหลมานะครับไหลไม่คล่องตัวเท่าไหร่ก็เลยเกิดปัญหาทำให้น้ำเอ่อท่วมเอ่อล้นตามคลองจุดนั้นไปนะครับทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับพร้อมกับในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมต่างๆตอนนี้มีการเตรียมรับมือเตรียมพร้อมกันแล้วที่จะรับมือน้ำที่อาจจะเกิดท่วมในปีนี้แต่บอกเลยนะครับว่าปีนี้หากท่วมแล้วจะสามารถรับมือได้ไม่น้อยกว่าปีห้าสี่ที่ผ่านมาเพราะปีห้าสี่น้ำท่วมเยอะมาก
ครับ อืม ใช่ครับ ครับ อืม ใช่ฮะ ใช่ครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยคืออย่างที่รายงานพิเศษชิ้นเมื่อกี้เนี่ยบอกไว้ก็คือหลายๆที่เนี่ยนิคมอุตสาหกรรมมีการเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่มีอยู่ที่หนึ่งก็คือนิคมสหรัตนนครนะฮะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองในการเตรียมความพร้อมก็เลยต้องมีการนะฮะขอความช่วยเหลือเขาบอกว่ามีการใช้ที่กั้นน้ำเคลื่อนที่
ครับ
อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าคุณปรีชาเพาะพูลลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปติดตามรายงานชิ้นนี้กันเลยครับ
พร้อมรับมือน้ำท่วมในปีนี้ของพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมที่เคยเกิดน้ำท่วมมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สร้างความเสียหายให้กับผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมอย่างรุนแรงในปีนี้ ห้า นิคมอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบได้มีการสร้างเขื่อนกั้นน้ำเป็นที่เรียบร้อยโดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมโรจนะได้มีการสร้างผนังคอนกรีตสูงถึง หกเมตรห้าเซนติเมตรสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง ห้าเมตรสามเซนติเมตรระยะทางรอบนิคมอุตสาหกรรม เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน
เราจะเห็นได้ว่าหลังจากน้ำท่วมเมื่อปี ห้าสี่ นักลงทุนนะครับก็ไม่ได้ทิ้งฐานการผลิตที่ประเทศของเรานะครับยังคงประกอบการนะครับที่นี่ต่อไปและในขณะเดียวกันหลายท่านก็ขยายฐานการผลิตเพิ่มมากขึ้นนั้นยืนยันให้เห็นว่า เราสร้างความเชื่อมั่นเราใส่ใจเราห่วงใยนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ
นิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนคร อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีการสร้างเขื่อนกั้นน้ำเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้คันดินป้องกันน้ำท่วมที่มีความสูง หกเมตรห้าสิบเซนติเมตร สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง เป็นแนวป้องกันไม่ให้น้ำไหลท่วมเข้ามาในพื้นที่รอบนิคม หก กิโลเมตร หากน้ำปริมาณสูงกว่าปกติ ก็จะมีการใช้การติดตั้งเขื่อนเคลื่อนที่เร็ว โดยการติดตั้งเขื่อนจะใช้เวลาเพียง สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้น
ห้านิคมได้ก่อสร้างเขื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มีที่สหรัตนนครเนี่ยก่อสร้างเขื่อนได้ประมาณสัก สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขื่อนที่ก่อสร้างก็คือเป็นเขื่อนดินก่อนนะครับก็สูงระดับที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความยาวหกกิโลเมตรนะครับวันนี้เราก็เลยมาดูให้เห็นสภาพที่เป็นจริงแล้วในขณะเดียวกันก็ผู้ว่าการนิคมเนี่ยก็ได้นำเขื่อนติดตั้งแบบเคลื่อนที่เร็วนะครับด้านหลังของเราเป็นเขื่อนที่เราได้ซื้อนะครับเพื่อที่จะมาป้องกันภัยจากอุทกภัยเนี่ยนะครับมีความยาว ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับสูงประมาณสักสองเมตรสี่สิบเซนวันนี้ก็ขนมายาวหกกิโลเมตรเท่ากับความยาวของเขื่อนดินที่นี่นะครับถ้าเกิดมีปัญหาน้ำหลากมามากเหมือนกับคราวที่ผ่านมาก็สามารถที่จะติดตั้งเขื่อนเคลื่อนที่เร็วแล้วก็ป้องกันปัญหาน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เพื่อความชัดเจนในการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำหลากในปีนี้ต้องมีการประสานงานทุกหน่วยงานอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันและเฝ้าระวังน้ำที่จะไหลเข้ามาในพื้นที่
คือการทำงานวันนี้ต้องประสานงานกันตลอดเพื่อที่จะได้รับทราบสถานการณ์น้ำที่แท้จริงนะครับเมื่อทุกฝ่ายได้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงกันเนี่ยก็จะทราบว่าที่ใดเสี่ยงที่ใดไม่เสี่ยงที่ไหนเสี่ยงก็ไปไปช่วยกันดูแลกันอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขื่อนเคลื่อนที่เร็วยังเหลืออีกประมาณสักสิบสี่กิโลเมตรก็จะสามารถที่จะขนย้ายไปไปสถานที่ที่เป็นจุดเสี่ยงได้ทันที
การลงพื้นที่สำรวจแนวกั้นน้ำในนิคมอุตสาหกรรมอย่างนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือน้ำหลากในปีนี้หากนิคมอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบก็จะมีการนำเขื่อนเคลื่อนที่เร็วไปติดตั้งเพื่อลดความเสียหายรัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพปรีชาพภูล Komchadluek tv รายงาน
นี่นะคือสภาพปัญหาที่เรียกว่าหลายๆคนก็เตรียมพร้อมรับมือนะครับ
ครับ
แต่ว่าในช่วงเวลาที่จะใกล้จะถึงนี้อีก สองสาม วันเนี่ยก็มีการที่คาดการณ์กันนะครับว่ากลัวว่าอาจจะมีฝนเนี่ยอาจจะตกเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยให้มีสถานการณ์ที่หนักหน่วงขึ้นนะ
อืม ครับโดยเฉพาะวันที่ยี่สิบแปด
ครับ
ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับร่องมรสุมนี่แหละครับจะเลื่อนลงมาผ่านภาคกลางภาคตะวันออกนะครับอาจทำให้ประเทศไทยของเรานะครับในตอนบนนี่แหละครับอาจจะมีฝนตกหนาแน่นและมีฝนตกบางแห่งนะครับโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดพิจิตรเพชรบูรณ์ร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีนะครับสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดนะครับจังหวัดเหล่านี้นะครับอาจจะได้ผลกระทบจากร่องมรสุมที่อาจจะพาดผ่านเข้ามาวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี้นะครับ
ครับนอกจากนี้ก็คือมีรายงานพายุดีเปรสชันนะครับบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีความเร็วเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่ามีความเร็วใกล้จุดศูนย์กลางเนี่ยประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกนะครับด้วยความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ คาดว่าพายุนี้นะครับกำลังแรงขึ้น และก็มีแนวโน้มเคลื่อนเข้าสู่ฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้ ซึ่งจะส่งผลกระทบนะครับทำให้ด้านตะวันออก และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเนี่ยมีฝนตกหนักมากขึ้นอีกเช่นกัน ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้ากันนิดนึงนะฮะในช่วงนี้ครับ
ถือว่าช่วงนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของฝนฟ้าอากาศและสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆนะครับคุณผู้ชมและทั้งหมดนี้คือรายการโรงพักระวังภัยนะครับทิ้งท้ายรายการนะครับฝากช่องทางสำหรับการติดต่อรายการของเราที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับพร้อมกับทาง
ครับ
Facebook สายตรวจประชาชนคืนนี้สองทุ่มฝากติดตามรายการสายตรวจระวังภัยด้วยนะครับ
ครับ
คุณอังกุลตะวันวงศ์และผมวัชราตาคำพร้อมกับทีมงานทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ